สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lloyd Style นะครับ อยู่กับผม Lloyd เหมือนเดิมกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับซีรีส์สอนเล่น ADC ทุกตัวในเกม LOL นะฮะ ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่ แล้ว ได้เวลาของ Vayne แล้วครับ หลายๆคนเรียกร้องเข้ามากันเยอะเลยนะฮะ ซึ่ง Vayne นะครับเป็น carry ที่ยิงแทงค์ได้โหดที่สุดในเกมนะฮะ และเป็นตัวที่พริ้วมากตัวหนึ่งเลยในตำแหน่ง carry นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย Vayne นะครับถือว่าเป็น AD Carry ในยุคแรกของเกม League of Legends เลยนะครับ ตัวของ Vayne ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ เพราะว่าไม่มี skill ช่วยทำ damage อะไรเลยนะครับทำให้ต้องอาศัยทักษะ skill play ส่วนตัวเนี่ยในการเล่นสูงมากนะฮะ เรียกได้ว่าเป็น ADC ปราบเซียนเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนข้อดีนะครับหลักๆเลยของ Vayne เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะคือน่าจะเป็นตัวที่ฆ่าแท้งได้ดีที่สุดในเกมตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า skill W ของเขาจะยิงไม่สนเกราะนะฮะเพราะว่ายิงเป็น True Damage นั่นเอง และเป็น Hyper Carry นะฮะ เวลาไปถึง late game เนี่ย แทบจะไม่มีใครเอาลงเลยครับ เพราะว่า Mobility สูงมาก skill ล่องหนของเขาเนี่ย ตอน late game อาจจะใช้ได้รัวๆเลยนะทำให้จับตัวได้ยากมากนะฮะ ข้อเสียเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยฮะที่ late game โหดมากๆ ก็ต้องแลกมาด้วยต้นเกมที่เรียกได้ว่าย่ำแย่สุดๆครับ อ่อนแอด้วยระยะยิงที่สั้นครับ โดนกดในเลนง่ายครับ เพราะว่าระยะยิงมันอาจจะแพ้ AD Carry เกือบทุกตัวเลยมั้ง และต้องอาศัยการยิงถึง สาม ครั้งนะฮะ เพื่อที่จะตอดอีกฝ่าย เวลาที่อีกฝ่ายโดนยิง สอง ครั้งอ่ะ อีกฝ่ายก็ถอยละ แล้วก็มามา trade กับ Vayne ใหม่ อันนี้คือเป็นข้อเสียหลักเลยครับ sup ที่เล่นด้วยได้ดีนะฮะ ปกติแล้วจะเป็นตัว buff buff เช่นลูลู คาม่า ยูมิ มอร์กาน่า นามิ อะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าจะสามารถช่วยให้ Vayne เนี่ยอยู่เลนได้ง่าย แต่ต้องดูดีๆนะฮะ ถ้าอีกฝ่ายเลือกตัวแบบ hook hook ดึงดึงเนี่ย มันอาจจะพากันตายหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ ตัวเคาน์เตอร์ Vayne หนักๆเลยผมว่าน่าจะเป็นเดรเวนนะ เหมือนเคยเลยฮะ เพราะว่าเดรเวนมัน damage ค่อนข้างจะรุนแรงนะ ตัวต่อไปนะเคลินอาฟิลิออนนะฮะสองตัวนี้ระยะยิงค่อนข้างจะไกลนะครับ เลยกดดัน Vayne ในช่วงต้นเกมได้ดีเลยแหละ แล้วก็แอชนะครับ skill W ของแอชเนี่ยสามารถตอดจากระยะไกลๆได้ใช่ไหมพอ Vayne จะเข้ามาก็สามารถยิงด้วยระยะที่ไกลกว่าได้อีก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู rune ของ Vayne กันบ้างดีกว่านะครับ ผมแนะนำเป็น Heavy Attack นะฮะ แล้วก็อันลองนะฮะ อันนี้เป็นถ้าเล่น Solo Rank อ่ะ อยากให้เป็น Triumph มากกว่า เพราะว่า Shot Outplay น่าจะเยอะนะฮะ Over Q เนี่ยมันไว้สำหรับพวก AD Carry ที่แบบมีเพื่อนคอย Protect นะ แต่ว่าถ้าเราเล่น Solo Rank ผมอยากให้เป็น Triumph นะ แล้วก็ตามนี้เลยครับ เป็นตีเร็วนะฮะ คูปนะฮะ อันลองเป็น Nimbus Cloak กับ Gathering Storm นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะ ต้องอธิบายก่อนนะฮะว่า Vayne เนี่ยเป็นตัวที่ต้นเกมค่อนข้างจะอ่อนแอมากเลยนะครับ มันอาศัยการ trade แบบ จังหวะต้องเป๊ะนิดหนึ่งนะครับ พยายามตอดอีกฝ่ายโดยที่เราไม่เสียเลือดนะฮะ มันเรามี skill Q ของเรานะที่จะช่วยในการตอด มีแค่นั้นจริงๆ นอกนั้นคือแบบไม่ได้ใช้เลยอะ สอง skill ที่เหลือนะฮะ เราจะมีแค่ skill กลิ้ง ในช่วงต้นนะครับ ตอนที่เราเล่น Vayne นะครับผมอยากให้คิดว่าทำยังไงก็ได้ให้ ซี เอส เราเนี่ยดีตลอดเวลานะฮะ หรือว่าพยายาม last creep ให้ได้ตลอดเวลานั่นเอง พยายามอย่าปล่อยมากนะฮะ แล้วก็พยายามอย่าเสียเลือดเยอะ เพราะว่าต้องเอาเลือดไปฟาร์มนะครับ ต้นเกมถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยไปนะครับ เพราะว่าตัวของ Vayne เนี่ยจะโหดตอนที่ได้ Blade of the Ruined King นั่นเอง พอเวลาได้เนี่ยอีกฝ่ายนี่แทบจะ ไม่สามารถตัวตัวกับ Vayne ได้เลยนะ คือ Vayne เป็นตัวที่ หนึ่งหนึ่ง AD Carry ด้วยกันเองเนี่ยค่อนข้างจะโหดมากนะฮะ แล้วก็ wave ในเลนเนี่ยครับผมแนะนำว่าพยายามอย่าดันนะฮะ พยายาม last minion โดยฮิตสุดท้ายเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปล่อยให้อีกฝ่ายดันมา แต่ข้อเสียของ Vayne ก็ นั่นแหละฮะ อย่างที่พูดไปตะกี้ก็คือเวลาที่เราโดนดันมาเยอะๆอย่างเงี้ย เราจะโดนตอดเพจ เอาเอาเพจป้อมนะครับ ฝ่ายก็จะรวยกว่าเรานั่นเอง แนะนำว่าเวลาที่อีกฝ่ายยิง creep อย่างเงี้ยเนี่ย อีกฝ่ายกำลังจะยิง creep อ่ะ เราต้องหาเวลากลิ้งไปยิงทีนึงอย่างเงี้ย เราต้องดูจังหวะดีๆครับ ว่าถ้าอีกฝ่ายอยากจะ trade เราจริงๆเนี่ยเราสู้ไม่ได้นะ ตัวของ Vayne เป็นตัวที่แบบ trade ค่อนข้างจะจะอ่อนนิดนึงโอเคตอนนี้เราก็เลเวลสองเท่ากันละเลเวลสองผมก็อัพเป็นสองนะฮะ อัพเป็น W นะครับ ยิงสามทีจะได้ combo กับ Predict Attack ด้วย ต้องการยิงสามทีอยู่แล้ว อ่าอย่างนี้ก็ trade ได้อยู่ถ้าเขายิง sup เรา เนี่ย คือ Vayne เป็นการเป็นตัวที่จะ trade ค่อนข้างจะยากนะครับต้องยิงสามที ยิงเป้าหมายเดิมด้วยนะ อย่าไปสลับเป้าหมายนะครับ ไม่ใช่มีฟอร์จูนนะครับ ถ้าสังเกตนะผมจะพยายาม อาร์ ซี เอส ให้ได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่า Blade of Ruined King นี่มันสำคัญจริง ยังไงก็ต้อง ให้ได้เร็วที่สุด เลเวลสามนะฮะ ก็อัพเป็น E เสริมขึ้นมานะครับ เวลาอีกฝ่ายอยู่ใกล้กำแพงก็สามารถดันให้ติดได้ สู้ค่อนข้างจะยากนิดนึงฮะลูเซียน ลูเซียนเป็นตัวที่เก่งต้นเกมมากนะ แล้วมีเพจดีแท็กเหมือนกันด้วย โอเค ตอนนี้เราก็ต้องดันละ อีกฝ่ายกลับบ้านครับ โอเค ได้กลับบ้านละ ไอเทมชิ้นแรกนะฮะ น่าจะต้องเป็นรองเท้าก่อนนะ แต่ถ้าโดนเลนโปอย่างเงี้ยจริงๆดูดเลือดก่อนก็ได้ แล้วแต่คนนะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นรองเท้านะ เพราะว่าจังหวะต่อสู้มันมักจะโหดกว่านะรองเท้านะ เพราะเราต้องอาศัย Attack Speed ในการตีสามทีนะครับ เกมนี้ผมจะอัพเป็น Q นำนะ Q นำนะฮะ W ตาม ผมมี Q อยู่อีกฝ่ายก็มีนะเนี่ย โอเค ได้ครับ คือ damage ค่อนข้างจะเยอะนะ ถ้าออกเป็น Berserker Greaves มาก่อนอะ หรือรองเท้าตีไวนะครับ damage จะเยอะกว่าออกมาดูเลือดเฉยๆ แต่ถ้าออกดูเลือด เก้าร้อย มาเฉยๆเนี่ยก็คือเน้นฟาร์มเลย แต่ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าต้องมีบวกก็เลยต้องออกนี้มาก่อน Vayne จะมีสองช่วงนะที่โหดมากนะฮะ คือตอนที่ได้ Blade of the Ruined King เนี่ยครับ ตอนแรกเลย อันนี้คือช่วงที่ Vayne โหดมาก แล้วก็เป็นช่วงแบบใกล้ๆ full item แล้ว ก็จะโหดอีกช่วงหนึ่งครับ เทๆกันไป เนี่ย Vayne มันต้องยิงแบบสามทีแล้วถอย ยิงสามทีแล้วถอยนะครับ ค่อยออกมาตั้งหลักใหม่ อย่าแบบติด ติดเพลินอะ แบบยิงแล้วยิงอีกแล้วยิงอีกมันจะไม่ค่อยเหมาะกับตัวนี้สักเท่าไหร่ครับ เออ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ เวลาที่ เอ่อ กด ulti เนี่ย มันมีทางเลือกสองแบบนะ คือกด R และ Q นะ หรือว่า Q แล้ว R แต่ถ้า Q แล้ว R เนี่ย แอนิเมชันจะลื่นไหลกว่า แต่ถ้า R และ Q เราก็จะได้ Wind Walk นะครับ Wind Walk ไปยิง มันอยู่ที่สถานการณ์นะครับว่าจะเลือกใช้ยังไง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น R และ Q นั่นแหละ เวลาจะใช้ ulti ส่วนเรื่องใช้ ulti ตอนไหนเนี่ย ผมว่ามันแล้วแต่ประสบการณ์เลยนะ แล้วแต่คนใช้นะครับ ผมแนะนำว่าเป็นช่วงที่เราจะได้ยิงเยอะที่สุดนะ เราค่อยกด ulti นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องดันรัวละ เพราะว่าอีกฝ่ายสู้เราไม่ได้แล้ว ไม่มีเวลา อัพเป็น W ตามนะฮะ คือบางเกมอ่ะ เวลาที่อีกฝ่ายมีแท้งเยอะจริงๆ อาจจะอัพ W ก่อนเลยก็ได้นะ แต่เกมนี้ผมต้องอาศัยพิ้วหน่อย เลยอัพ Q มา โอ้ใครยิง ยิง ยิง อุ้ยไม่ทัน โอเค ได้อยู่ โอ้ เออ ที่สำคัญเลยนะฮะ ถ้าจังหวะตะกี้ผมคลิกผิดแม้แต่ครั้งเดียวนี่ พวกผมน่าจะตายกันอะ ที่เห็นว่า สองต่อสาม ได้คือแบบ ต้องคลิกให้โดนนะ <laughs> Vayne มันเป็นสำคัญตรงนี้มากครับ เวลาที่เราคลิกผิดทีเหมือนเราต้อง reset stack ใหม่เลย เพราะว่ามันต้องยิงตัวเดิมถึงสามครั้งไงฮะ ถ้าไปยิงตัวอื่นแม้แต่ครั้งเดียวนี่คือจะแบบจังหวะเกมจะเปลี่ยนเลย นี่เรายิงแบบไม่สนใจโลกครับ อุ้ย น่าจะทันอยู่ครับ เพราะว่า passive ของเรา อุ้ย สวยครับ ยิงอ่างกำแพง โอ้โห ไม่ทัน คือ Vayne เป็นตัวที่ไล่ฆ่าค่อนข้างจะโหดครับ เพราะว่า passive เนี่ย เวลาที่ Vayne เข้าสู่โหมดไล่ล่าปีศาจนะฮะ หรือว่าวิ่งหาศัตรูเนี่ย จะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเอง แล้ว ulti นะครับ ก็เวลากดก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แต่ตอนเราวิ่งหนีนี่ไม่นับนะ ตอนเราวิ่งหนีไม่นับนะฮะ แต่ตอนวิ่งไล่ฆ่านี่โหด ชิ้นสองออกเป็นกุนซูนะฮะ เวลาที่ได้กุนซูเนี่ย อืม มาคู่กับ support ที่ buff buff อย่างเงี้ย คือแทบจะแบบสองคนเอาบารอนได้เลยอะ เอามังกรอะไรก็ง่ายอะเวลามีกุนซู เพราะว่าเวลาที่ยิงติด stack มันจะนับเป็นสองครั้งฮะ เรียบร้อยอะ carry ที่ฆ่า carry ครับผม ลบ อุ้ยเยอะมันเยอะมาก หนีก่อนหนีก่อน ตอนติขึ้น ได้รูนคิงกับกุนโซนะฮะ ก็คือ ยี่สิบ นาทีสามารถบาลอนได้เลย พูดไปเดี๋ยวหาว่าโมต้องโชว์ ของแบบนี้มันต้องโชว์ คือ Vayne น่ะค่อนข้างจะเหมาะกับ item นี้มากเลยนะครับ เวลาเนี่ยฮะ เวลาที่ได้ stack กุนโซนะครับ หรือว่าการโจมตีปกติครั้งที่สามเนี่ย จะทำให้เหมือนตี double นะครับ ก็คือจะได้ เอ่อ ผลของ skill สองนั่นเอง ไม่รู้ว่าบวกได้หรือเปล่า น่าจะได้นะ นี่ครับ เวลาเราได้ยิงชัวร์ๆเนี่ย คือเรากด ulti เลยฮะ โอ้โห อืม quadra kill ไปบารอน เสียดายไม่ได้ penta นะ นี่ครับ คือเรายิงทีเดียวเราได้สอง stack เลยฮะ เห็นไหม พุ่ง พุ่ง เห็นไหม ยิงแล้วแตก ยิงแล้วแตก โอ้ย ทีมถึงก็ยอมแล้วได้ quadra kill ที อือหื จบไปเลยครับเกมนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสอนเล่น ADC Carry Champion อย่าง Vayne นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะหรือว่ากดกระดิ่งก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ